เขาคงน่าจะมาแล้วหรอมั้งไปไปต้อนรับเขาไป
อ่าไปไปไปเลยครับ
นี่นี่คุณ ตื่นได้แล้วนี่พักผ่อนมานานแล้วนะ หัดทำงานซะบ้างสิ นี่ ตื่นได้แล้ว มานี่
ถ้าหากว่าฉันยังไม่ได้โดนตัดสินว่าผิด คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งงานฉัน
ขอโทษทีนะ ฉันรู้จักกฎหมายนี้ดี ฉันชื่อจันรามิชรา ฉันเป็นคนคุมที่นี่มาเริ่มทำงานได้แล้วนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เธอจะไม่ได้กินข้าว เพราะฉะนั้นเริ่มทำงานได้แล้ว ลุกขึ้นเร็วๆเข้า
ว้าว ชื่อเพราะจริงๆจันดามิชลา แต่คุณมิชลา คุณให้เธอทำงานใช้แรงงานผมว่าเธอทำไม่ได้หรอกนะครับเนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่มีทางหรอก
อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ควรที่จะคิดให้มันแต่แรกนะก่อนที่เธอจะขายยาน่ะ
อืม
เร็วเข้ามาทำความสะอาดได้แล้ว อย่าทำให้ฉันต้องย้ำอีกนะ
อ๋อโอเค
ลุกขึ้นได้แล้ว
อืม อ่านั่นไง สะอาดแล้ว อ่า เอาละหยิบมันขึ้นมานะ ที่นี่ควรจะสะอาดสิ เอาสิ หวังว่าเธอคงเข้าใจนะฉันไม่อยากจะให้คุกของฉันสกปรก ทำไปเรื่อยๆใช้เวลาทั้งวันทำให้สะอาดฉันจะพักก่อนแล้วกัน ไอ้นี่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  นี่เธอทำอะไรเนี่ย ฉันบอกให้ทำความสะอาดไม่ใช่เทน้ำแล้วเธอแบบนี้จะบ้าหรือไงเนี่ย
ทำอะไรนะ่ะฉันเพิ่งทำความสะอาดไปนะต้องการอะไรกันแน่ฮะ ฉันจะต้องทำความสะอาดใหม่อีกเหรอเนี่ยฮะ เฮ้ยคุณนี่มันทำบ้าอะไรเนี่ย
ฉันไม่ผิดเธอทำเองต่างหากเล่า
แล้วฉันผิดเหรอทำไมต้องโกหกด้วยล่ะ
ฉันจะโกหกไปทำไมอ่ะ
ไอ้นี่นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะเธอทำอะไรอยู่น่ะฮะ นี่ทำความสะอาดบ้านของเธอเหรอ ทำเป็นทนายสูงส่งเก่งนักนะ ฟังฉันให้ดีฉันจะจัดการสั่งสอนเธอเองคอยดูสิ
ฟังนะคะคุณฟังฉันก่อนสิให้ฉันให้ฉันอธิบายให้ฟังก่อนนะ ฉันเชื่อว่าไม่มีใครที่ปิดบังอะไรตำรวจได้หรอกค่ะแล้วก็ตำรวจที่มีประสบการณ์อย่างคุณน่ะควรที่จะต้องอ่านคนให้ขาด คุณจันดาคะ ผู้ชายคนนี้พยายามหลอกใช้คุณอยู่นะคะ
เธอโกหกนะจันดาอย่าไปเชื่อเธอ เธอกำลังเอ่อเล่นละครอยู่
คุณเชื่อฉันเถอะค่ะคุณจันดาฉันไม่ได้ทำน้ำหกแต่เขาเป็นคนทำ ถังของฉันอยู่ตรงนี้และน้ำก็ยังมีอยู่แต่ว่าน้ำในถังเขาเนี่ยไม่เหลือแล้วนะคะลองดูสิคะ
อันนี้นี่เชื่อผมเธอเธอน่ะโกหกแน่ๆอย่างเนี้ยพยายามตลบหลังฉัน
อะไรนะ
เออคือผมหมายถึงเออผมจะเทน้ำทำไมอย่างเนี้ยโกหกจะชัดเลยแล้วพยายามจะใส่ความผมอีกต่างหาก
นี่อะไรกันเนี่ยฮะ ฉันชอบเขานะเขาเป็นคนที่เหมาะกับรากินี
อืม
ถึงตาฉันบ้างแล้ว อืม
อืมฉลาดมากเลยนั่นน่ะ
ยินดีต้อนรับอาบีมันยูสิง เสื้อผ้านายสกปรกหมดแล้วรีบไปไปล้างก่อนเร็วเข้า
เฮ้ยดูบี้ชอบี้ ไปเอาผ้ามาให้แขกหน่อยเร็วเด็กๆทำเสื้อเขาเปื้อนหมดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี เออ
<laughs>
<laughs> เออสวัสดีครับ
อ่าเออสวัสดี
ไม่เป็นไรค่ะคุณจันดา จะให้ฉันยอมรับก็ได้นะว่าฉันเป็นคนทำเปื้อน ฉันจะทำความสะอาดเอง แต่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าคุณโดนเขาหลอกเข้าจนได้แบบนี้นะ
ฉันรู้ทุกอย่างนั่นแหละ ฉันก็แค่ลองใจเธอ ไม่เป็นไรหรอกนะ ใบจู อย่ามาหลอกฉันอีกนะเข้าใจไหม
เออจันดาผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะเนี่ย
ทำความสะอาดซะ ไม่อย่างนั้นล่ะก็ ฉันไม่ให้ประกันตัวแน่ เร็วเข้า เริ่มได้แล้ว วิเจ จับตาดูสองคนนี้ให้ดี
<laughs> ฉลาดดีนี่ ฉันประทับใจจริงๆ <laughs> เธอตลบหลังฉันด้วยแผนของฉันเอง ไม่เลวเลยจริงๆ
เออคุณครับทำไมต้องลำบากด้วยล่ะ
มันก็ต้องทำอ่ะนะมันเป็นธรรมเนียมที่บ้านเราทำมานาน ทุกครั้งที่มีแขกมาบ้านก็ต้องต้อนรับด้วยดอกไม้ แล้วนายก็เป็นแขกบ้านเรา ไม่เป็นไรหรอกนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะว่าเด็กพวกนั้นที่ทำเสื้อผ้านายเปื้อนมาเป็นใครกันแน่เดี๋ยวจะไปจัดการให้
เออเดี๋ยวก่อนครับ คุณไม่ต้องคิดมากหรอกผมชอบเด็กๆมากไม่ต้องไปว่าพวกเขาหรอกนะขอร้องละแค่เด็กๆเองโอเคนะ คนเราเข้ากันได้ดีกับเด็กเมื่อไรก็แสดงว่าคนนั้นใจกว้าง ฉันดีใจนะที่นายชอบเด็ก เออลุงครับ เพราะผมเป็นนักธุรกิจ ผมก็เลยจะใส่สูทอยู่เสมอ ยังไงแล้วในโลกธุรกิจการทำตัวเป็นโปรมันสำคัญมากเลยนะครับเราจะต้องปิดบังตัวเองถึงแม้ว่าจะแป๊บเดียว แต่เด็กพวกนั้นน่ะทำผมลืมความเครียดไป
ต้องแนะนำตัวสักหน่อยแล้ว ได้ข่าวว่าชื่ออบีมันยูเหรอ ไง ฉันน่ะอนุรักษ์สิงห์นะ ฉันน่ะเป็นเอ่อ
ผู้จัดการของบ้านนี้นะ เข้าไปสิไปล้างตัวก่อนไป
ท่านผู้จัดการ คุณทำผมเจ็บใจ เสียใจ แล้วก็เจ็บปวด แต่คุณก็ยังเป็นคนเดียวที่ ผมรักมาก
ผู้หญิงคนนี้ช่างปากดีจริงๆหัวหมอแล้วก็ร้ายกาจมาก เราจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะชนะหล่อนให้ได้คอยดูสิ อืมอืมอืม อืม
ธุรกิจน่ะมีขึ้นมีลงนะ
ใช่ใช่ ยินดีต้อนรับนะ เอานี่รากินีมานี่มา
นี่อนุรักษ์อะไรกัน จะยืนอยู่ทำไม ไปไปเตรียมชามาให้ทุกคนหน่อยไป ไม่เห็นเรามีแขกนะ ยืนนิ่งอยู่ได้ เร็ว อ๋อครับท่าน แค่ชากับขนมยังไม่พอหรอกนะ เดี๋ยวผมจะเอาชาร้อนๆมาเพิ่มให้แขก แล้วก็มีขนมพิเศษด้วย เอามาแจกให้กับเอ่อทุกคน ดีไหมล่ะครับ ทุกคนเลย โอเคนะ โอเคสักครู่นะ ดีดีมากเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฉันพูดไม่จบ เออเนี่ย อย่าให้ชามันเข้มไปนะ เดี๋ยวจะขม เดี๋ยวจะดื่มไม่ได้ มีอะไรอีกไหมครับ โอเคไปเถอะ โอเคครับ พ่อเจอเข้ามานะ
หน้าหน้าหก
ไปเจอที่ข้างถนนน่ะ ก็เลยเก็บมาเลี้ยง เอามาทำงานนี่ กลับมาบ้านก็ให้งานทำ ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงดูได้แค่ไหนอะนะ
ทำไมจะต้องทำแบบนี้ด้วย
คุณสิงห์คะ นั่งก่อนสิคะ ทำตัวตามสบายได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เอ่อคุณสบายดีไหมคะ
อ๋อ ผมสบายดี คุณเรียกผมปกติก็ได้นะครับ ผมอยากให้คุณพูดภาษาฮินดูกับผม ผมชอบภาษาแม่มากกว่านะ ผมน่ะรู้ว่าคุณพูดภาษาบ้านเราได้ใช่ไหมครับ ผมก็เลยอยากคุยกับคุณในภาษาเรามากกว่านะ ใช่ไหม
เธอนะไม่ใช่แค่คล่องนะ แต่ว่าเก่งมากเลย เอาจริงๆแล้ว รากินีเนี่ยเป็นคนที่เก่งภาษาอินเดียที่สุดในบ้านของเรา พูดเก่งมากเลย ฉันได้ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกชอบ เหมือนฟังพระแม่สวด มันชุ่มชื่นหัวใจ
ภาษาเราเนี่ยมีจุดเด่นมากมายเลยนะ ผมเนี่ยไปต่างประเทศมาเพื่อไปคุยงานเท่านั้น แต่ไม่ว่าผมจะไปที่ไหน พวกคุณรู้ไหมว่าผมคิดถึงอะไรมากที่สุด อาหารของแม่ไงล่ะ วัฒนธรรมของเรา ภาษาของเรา ภาษาเราไม่เหมือนใคร มันน่าฟัง ไม่มีภาษาไหนเหมือน มันดีที่สุดเลยล่ะครับ เชื่อผม ฉันชอบแนวคิดของนายนะอาบิมันยู อาหารกับภาษาน่ะทำให้เราไม่ลืมรากเหง้าของเราและลูกสาวของผม นี่เธอก็เก่งทั้งสองด้านในเรื่องนี้เลยล่ะ
เอ่อ คุณอบิมันยูคะ จากวันนี้ฉันจะพูดเป็นภาษาฮินดูก็แล้วกันนะคะ เราจะคุยกันภาษาแม่ของเรา
นั่นก็ดีเลยครับ แต่ว่าบอกผมหน่อยได้ไหม ทำไมต้องเรียกผมว่าคุณสิงห์ด้วยล่ะ
เอ่อ คือว่าฉันเอ่อ
เออ
คือ
<laughs> คือผมชื่ออบิมันยูสิงห์ก็จริงนะ แต่ว่าไม่ต้องเรียกแบบนั้นก็ได้นะครับ หลังจากนี้เรียกผมแค่อาบีก็พอแล้ว
เออคือที่ฉันทำเพราะติดนิสัย จะให้เรียกแบบสนิทก็คงต้องใช้เวลาหน่อย แต่ว่าอบิมันยูนี่ก็เพราะดีนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ว่าแต่ย่าของฉันน่ะเคยเล่าเรื่องอบิมันยูให้ฉันฟังค่ะ
จริงเหร
ใช่ค่ะ
อย่าผมตั้งชื่อผมตามตำนานนั่นแหละครับ
ดีเลยค่ะ คือว่าย่าของฉันเองก็ตั้งชื่อให้ฉันแบบนั้นเหมือนกัน
ว้าว จริงๆแล้ว ย่าผมก็ทำให้ผมเป็นคนทุกวันนี้นะครับ พ่อผมสอนผม ผมเป็นนักธุรกิจได้เพราะเขา ย่าผมน่ะสอนผม ให้ผมเป็นคนดีกับทุกๆคน เราควรจะมองไปที่ความดีของคนอื่นเข้าไว้นะครับ เพราะว่าเรื่องความดีนั้น เราจะเรียกมันว่า ยู เอส พี ในด้านของธุรกิจ มันเรียกว่าจุดขายนะครับ <laughs>
อภิมันยูทั้งๆที่เรียนจบสูงแต่คุณนี่ดูติดดินจังเลยนะคะติดดินมากๆเลยอะ
<laughs> จริงเหรอครับ ผมไม่มั่นใจนะ ผมมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งบ้านนี้เนี่ยใจดีกับผมมากๆเลย ผมไม่ชอบคนที่แสดงละครนะครับ
อนุรักษ์ มองอะไรของคุณน่ะ
เออ ดูตรงนั้นสิ
ฮะ
ชุดสวยมากเลยนะ ถ้าคุณใส่ชุดนั้นเนี่ย คุณจะต้องสวยมากแน่ มากที่สุดเลย
รู้ไหมว่าผมชอบอะไรในพวกคุณ คนที่นี่ไม่เสแสร้งเป็นคนอื่น จริงจังดีครับ ผมชอบมากเลย
ฉันก็ไม่ชอบคนที่แซงถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำไม่ได้อย่างที่ปากเคยพูดเอาไว้หรือว่าสัญญาเอาไว้ด้วย อภิมันยูคะฉันเป็นคนแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไป ฉันชอบในการ เป็นตัวของตัวเองนะคะ
ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ คือว่า ผมเนี่ยเสียใจนะ เสียใจที่ผมไม่เหมือนคุณ แต่ว่าเชื่อผม ผมได้ยินชื่อเสียงคุณมามากแล้ว ว่าคุณน่ะเป็นคนตรงไปตรงมา แต่ว่า โชคไม่ดีที่โลกธุรกิจทำผมต้องหัดพูดเอาใจคนนะครับ
เดี๋ยวก็เสียใจเองนั่นแหละ เอานี่
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้
เออนี่
อ๋อโทษทีโทษทีนะโทษที
เออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
โทษที
ไม่เป็นไรครับ โอเค ไม่เป็นไร
อ้าเจ็บหรือเปล่าแสบไหม
เออวันนี้เสื้อเปื้อนบ่อยจังเลย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ผมจัดการได้
เอามานี่มา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โถ่เอ้ยเช็ดก่อนเช็ดก่อน
เออเออ
เฮ้ย
<laughs>
นี่อนุรักษ์ ทำไมทำงานไม่ดีเลยวันนี้อะฮะ
ชอบที่ฉันเลือกไหมล่ะ อาบีมันยูสิง เขาเป็นคนดีอย่างที่นายเห็นหรือเปล่าล่ะ
ฉันไม่รู้นะว่าคุณได้ยินอะไรมาเรื่องฉันจากใคร แต่ว่าฉันน่ะเป็นคนพูดตรงตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่อ้อมค้อมเด็ดขาดเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไง มันก็ยังมีค่ากว่าคำโกหก ตอนที่เด็กๆทำเสื้อคุณเปื้อนวันนี้ฉันคิดว่าฉันเนี่ยจะไม่แต่งงานกับคุณนะคะเพราะคุณจะว่าเขาแต่ว่าเออคุณ
<laughs> <laughs> ผมไม่ว่าเขาหรอกครับ ถ้าผมเป็นคุณนะ ผมก็คงจะคิดเหมือนกันนั่นแหละ เสื้อผ้าผมมันก็แค่ แค่เปื้อนเท่านั้นเอง มันก็เรื่องปกติของเสื้อผ้ามันเปื้อนได้ แต่ว่าผมเนี่ย ไม่มีทางร้ายกับใครหรอกนะ
นี่อนุรักษ์ บุตรยืนอยู่ทำไม ไปไปไปเดินเล่นซะไป ไปไปเถอะนะ
ช่างเถอะนะ
ไปสิ
ให้อยู่ไปเดี๋ยวก็ชินเองนั่นแหละ ไปเถอะ
จะแกล้งหยามฉันยังไงก็เชิญรากินีแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้
อภิมันยูครับ นายชอบที่ลูกสาวฉันพูดจากใจเสมอใช่ไหมล่ะ แล้วฉันมีอะไรจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับ อภิมันยู ฉันทำผิดไปแล้วครั้งหนึ่งในการหาคู่ให้ลูกสาวของฉัน ฉันไม่อยากจะทำพลาดอีก ฉันก็เลยคิดนะว่าอยากจะให้นายเนี่ย ลองอยู่กับเราที่นี่หน่อยถ้าสองคนได้อยู่ด้วยกัน ก็จะได้รู้ว่าจะเข้ากันได้ไหม ถ้ารากินีชอบ หรือว่ายอมรับนายฉันก็จะให้นายแต่งงานทันที แต่ทั้งหมดนี่เป็นการตัดสินใจของรากินี ให้รากินีเป็นคนเลือกฉันจะไม่บังคับ ให้ตัดสินใจเองให้หมดเลย